มันก็น่าจะมีเซนส์ในการรู้ว่าเออลูกค้าเขาไม่อะไรนะ
ก็มาม่า
อันนี้เส้นเล็กต้มยำหรือเปล่าหรือน้ำใส
ต้มยำครับ ที่นี่ต้องต้อง signature ฮะต้องเป็นต้มยำก็จะเอาต้มยำออก
เออจะเอาต้มยำออก
มีธรรมดากี่ถ้วยคะ
โอ้โหเปรียบเทียบเลย
ยี่สิบบาทครับ
แล้วอันนี้ครับ
อันนี้สามสิบบาท
โอ้ยังมีอยู่จริงด้วยเหรอเนี่ยสามสิบบาทสามสิบบาทเอง ต้มยำ ดูยี่สิบบาทก็มีด้วย โอ้ ปลาหาเหมือนเดิม
มีอะไรคะแม่พี่ว่า
อันนั้นอันนั้นมานานแล้ว
อันนี้หนูเพิ่งมาทำ
อันนี้เขาเพิ่งมาทำต้มยำ
ครับหมายถึงว่าเราเราเริ่มการขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันนานตั้งแต่
แม่เขาเริ่มมาก่อนค่ะ แล้วทีนี้เขาเขายกให้หนูหนูก็เลยมาทำ
อ่า ก็คือคือมาดัดแปลงเปลี่ยนมาเป็นต้มยำ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ต้มยำ
แต่ราคาก็ยังคงที่เหรอ
ราคา
เรื่องของราคา
ราคาหนูเป็นคนคิดเองค่ะ
อ๋อ
แล้วแล้วแล้วทำไมเราถึงถึงขายแค่ราคานี้
ก็แถวนี้มัน คนคนไม่ค่อยมีเขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะ
ก็คืออยากจะช่วยคนที่มากิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ ให้ได้กินแต่ของราคาที่ถูกลง อ๋ออ๋อ
แล้วจากราคานี้ตอบรับลูกค้าเป็นไง
ก็มีแต่คนบอกว่าชอบค่ะ ราคานี้เขาบอกว่าเขาเขาแบบว่าบางคนบ้านเขาลูกเขาเยอะ แต่บางทีเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวที่อื่นบางทีสี่สิบห้าสิบอย่างเงี้ยเขาก็เลี้ยงลูกเขาไม่ได้
อืมแล้วทางเราไหวไหมราคาเราสู้ไหวไหม
ไหวค่ะ
ไหวนะ
ไหวค่ะ
อืม
เพราะว่าเราต้มน้ำที่เราต้มหลายหม้อค่ะ เราไม่ได้ต้มเราไม่ได้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเราต้มสองสาม
อืม
เราเราเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เปิดตั้งแต่เช้าค่ะตั้งแต่เก้าโมงบางทีลูกค้าก็มาก่อนบางทีมาตั้งแต่เจ็ดโมงเรายังมาไม่เสร็จเลย
แล้วถึงถึงประมาณกี่โมงที่ปิด
ก็ถ้าเกิดน้ำหมดเราก็บอกว่าหมดเลย
อ๋อหมดแล้วคือเลิก
แล้วมีวันหยุดอะไรไหม
ไม่ค่อยหยุดค่ะ เพราะหยุดไม่ได้ลูกค้าบ่น
อ๋อ
ลูกค้าบ่นบอกว่าพี่อย่าหยุดเลยขอร้อง ผมไม่รู้ผมจะไปกินตรงไหน หยุดไม่ค่อยได้ค่ะไม่ไม่ไม่ค่อยได้หยุด
ครับ ก็ได้ครับอิ่มแล้วไม่เป็นไรอยู่ต้องสำรวจก่อน.